กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมนาย Salit Butnain สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปราจีนบุรี เขต3พรรคภูมิใจไทยครับ วันนี้ผมก็ต้องกราบขอบคุณท่านประธานสภาที่เคารพที่ให้โอกาสในการที่จะมา นำเสนอหรือ รายงานความคืบหน้าในการดำเนินการตามแผนปฏิรูปประเทศนะครับตามมาตรา 270 ของกฎหมายรัฐธรรมนูญ นะครับที่ท่านมารายงานเรื่องการปฏิรูปประเทศเนี่ยนะครับ ดังนั้นผมเป็นนักการศึกษามาตลอดเวลาของหลายสิบปีมาเนี่ย40 ปีนะครับผมคงผ่านไปไม่ได้ไม่ว่าจะต้องพูดซ้ำกันกับคนอื่นบ้างตามที่ท่านประธานบอกว่าถ้ามันจะซ้ำกันก็ผ่านบ้างแต่ผมในฐานะนักปฏิบัตินะครับการปฏิรูปประเทศเนี่ยนะครับ เราปฏิรูปก็เพื่อพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้น มีการเปลี่ยนแปลง แต่การปฏิรูปที่ท่านพูดกันมาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะด้านการศึกษาเนี่ย โดยการศึกษามันเป็นพื้นฐานของการสร้างคน คนสร้างชาติ แต่วันนี้ที่ท่านรายงานมาทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเสมอภาคเรื่องของการพัฒนาการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะ หรือเรื่องของระบบการพัฒนาบุคลากรเนี่ย หรือเรื่องของทวิภาคีมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกันหมดครับมันคงจะ ผมจะดำเนิน ขออภิปรายร่วมในเรื่องของสัก 2-3 จุดที่จำเป็นที่อยากให้ท่านคณะ ที่มานำรายงานนำเสนอในวันนี้ ได้นำไป ปฏิรูปหรือนำไปพัฒนาในองค์กรเพราะผมก็เกรงว่าอย่างวันช่วงนี้ เรามีการ ร่างพระราชบัญญัติ อยู่ในช่วงวิสามัญไม่ว่าเป็นพรบการศึกษาแห่งชาติ พระราชบัญญัติการส่งเสริมการเรียนรู้หรือพระราชบัญญัติกยศเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ย เราพูดกันเราพยายามจะพูดตามตัวหนังสือ สุดท้ายไม่ว่าจะเป็นความเสมอภาคเนี่ยที่พูดกันว่าเป็นเสมอภาคแม้แต่ตั้งกองทุนเพื่อความเสมอภาคมาสุดท้ายก็ไม่ได้มีความเสมอภาคอย่างแท้จริงที่ท่านสุรวาทอภิปรายไปก็พูดเรื่องแม้แต่เงินค่าอาหารที่จะให้กับเด็ก ท่านก็มองไปว่าให้มาน้อยนิดก็ยังแล้ว แต่ท่านก็ยังแบ่งอีกว่าโรงเรียนเอกชนโรงเรียนภาครัฐโรงเรียนขององค์การบริหารส่วน ท้องถิ่น ท่านก็พยายามแยกว่าไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนี่ก็เป็นจุดหนึ่งท่านทำไมไม่ให้ความเสมอภาคซะล่ะครับในสิ่งที่ทำได้แล้วท่านก็พยายามจะไปสร้างความเสมอภาคตั้งกองทุนมาแล้วก็จะมียากจนมียากจนพิเศษอะไรอีก ในส่วนเหล่านี้ผมอยากให้ท่านนำไปปฏิรูปซะ เพราะเขียนกฎหมายมากี่ครั้งกี่ครั้ง กำหนดให้มีความเสมอภาคลดความเหลื่อมล้ำสุดท้ายก็ไม่ทำตามที่เขียนเป็นพระราชบัญญัติไว้ นะครับ ส่วนในเรื่องของการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนสู่การเรียน ฐานสมรรถนะอย่างเงี้ยนะครับเพื่อการเปลี่ยนแปลงให้สอดคล้องกับ การพัฒนาประเทศ หลักสูตรสำคัญมากครับหลักสูตรสำคัญแล้ว ผู้ที่จะสอนล่ะครับคุณครูท่านมีการปฏิรูปกลไกในการจะสร้างหรือผลิตครูไหมแล้วคุณครูเข้าใจไหมว่าฐานสมรรถนะมันคืออะไร คือการปฏิบัตินะครับนำความรู้สู่การปฏิบัติให้ชัดเจน โดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ย องค์ความรู้และการรู้ แล้วหลักสูตรโดยเฉพาะหลักสูตรด้านอาชีวศึกษาเนี่ย นะครับ100 หน่วยกิตของปวชเนี่ยมันเป็นสายสามัญตั้ง33 กว่าหน่วยกิต1 ใน 3 1 ปีนะครับเราแยกกันสอนเป็นวิชาวิชาวิชาแยกการปฏิบัติออกจากกันแล้วมันจะประสบความสำเร็จอย่างไร ถ้าต้องปฏิรูปนะครับ ต้องปฏิรูปให้คุณครูเนี่ยเข้าใจก่อนว่าการอบรมหรือการสอนแบบฐานสมรรถนะมันคืออะไร ไม่ใช่เพียงแต่หลักสูตรแล้วก็บอกให้ครูทำมีอบรมมา2 วันแล้วก็มีการติดตามนิเทศไปติดตามก็การนิเทศได้บนกระดาษ แล้วก็บอกว่าการนิเทศเนี่ยนิเทศตามสภาพจริงผมก็เห็นอย่างนี้มา20 ปีแล้วทุกครั้ง การประเมินผลภายนอกก็จะพูดอยู่อย่างเงี้ยว่าจะประเมินทำสภาพจริงลดเอกสาร มีเหรอครับ ผมยังไม่เคยเห็นเลย นอกจากหยิบกระดาษมาแล้วผู้ประเมินเขาทำงานกันมา3 4 5 ปีเข้าไป3 วัน 3 วันก็อยู่ในห้องแล้วก็ตรวจเอกสาร อย่างบ้าคลั่งแล้วจะปฏิรูปอย่างไร ท่านคิดดูดีๆนะครับดังนั้นเนี่ยมันการปฏิรูปประเทศในช่วง6 เดือนนี่รายงานมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมก็ตาม เพราะผมอยู่ในวงการศึกษาเนี่ยโดยเฉพาะอยู่ในภาคเอกชนมา40 กว่าปีแล้วครับ ผมนี่อยากให้มีการปฏิรูปนะครับมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นมิฉะนั้นประเทศชาติจะพัฒนาอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องของอาชีวศึกษาทวิภาคีเนี่ยก็เช่นเดียวกัน นะครับเราเน้นที่จะปฏิบัติ ที่จะนำความรู้ไปสู่การพัฒนาประเทศ มันมีทางเดียวแล้วครับในชั้นนี้ที่ใช้งบประมาณที่สุดคือดึงภาคเอกชนท่านก็บอกว่าจะร่วมมือกับสถานประกอบการนั่นแหละเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วแต่สุดท้ายนะครับท่านให้ ความสำคัญกับภาคเอกชนเพียงใด ทุกคนที่จะเข้ามาร่วมนั้นควรจะรับสิทธิได้รับเกียรติ หรือได้รับแนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจนไม่ใช่แต่เป็นรูปของระบบการไปฝึกงานแบบดั้งเดิมอยู่ตลอดมานะครับดังนั้นดังนี้ในส่วนของ การปฏิรูปที่ท่านนำมารายงานต่างๆในภาคชั้นท่านในนี้ท่านก็บอกอยู่แล้วว่าการปฏิรูปในระบบทวิภาคีเนี่ยมันล่าช้าไม่ได้เป็นไปตามที่กำหนดหรอกครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยโดยเฉพาะครูอาชีวศึกษาเนี่ย นะครับส่วนใหญ่ คุณครูกลไกการผลิตครูทางด้านอาชีวศึกษายังล้าหลังยังไม่มีกลไกที่ถูกคุณครูยังถูกระบบการเรียนการสอนมาแบบทฤษฎีที่ไม่ได้เน้นภาคลงมือ action อย่างจริงๆจังๆนะครับผมนึกอยากจะกราบเรียนว่าในทศวรรษที่ 21 นี้ ความรู้องค์ความรู้มันสั้น มันเกิดความใหม่ๆขึ้นมา เราต้องทำอย่างไรให้ผู้เรียนเนี่ย เข้าใจ ที่จะรู้ว่าการปฏิบัติ แล้ว แรงงานที่จะเสริมสร้างเข้าสู่ตลาดแรงงานนั้นควรให้ความเสมอภาคครับเพราะยังไงก็ตามนักศึกษาอาชีวศึกษาก็มีปมด้อยอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มที่จะเข้าสู่อาชีวศึกษา ส่วนการแนะแนวเราก็จะมองแทบจะพูดกันว่าเด็กดี นะครับที่เรียนม.ปลายเด็กใช้ไม่ได้ก็ไปอาชีวะมันเป็นตราบาปตั้งแต่เริ่มแรกแล้วทั้งที่ทางการปฏิรูปศึกษาเขาพยายามจะส่งเสริมให้เด็กๆเรียนอาชีวะ แต่ทางด้านคุณครูล่ะครับสร้างความเข้าใจกันหรือยังว่าจะบอกว่าการแนะแนวเนี่ยเราจะแนะแนวไปอย่างไรในเมื่อผู้แนะแนวคุณครูที่แนะแนวต่างๆเนี่ยก็พยายามจะผลักดันเด็กให้เรียนสายสามัญโดยตลอดผมได้กราบเรียนคณะผู้ปฏิรูปการศึกษานะครับในส่วนของ การปฏิรูปประเทศเนี่ยการศึกษาเป็นหัวใจสำคัญมากโดยเฉพาะท่านเห็นว่าอาชีวศึกษาเนี่ยครับเป็นหัวใจของการสร้างชาติแล้วท่านให้ความสำคัญขนาดไหนท่านให้ความสำคัญกับครูขนาดไหนถ้าท่านปฏิรูปตั้งแต่เริ่มต้นคือความเสมอภาคความเท่าเทียมกันนี่แหละนั่นคือหัวใจของการพัฒนาและทวิภาคีคือหัวใจของการสร้างคนถ้าท่านให้ความสำคัญตรงนี้ปฏิรูปจริงจังแล้วเชื่อว่าการขับเคลื่อนประเทศจะเกิดขึ้นครับขอกราบขอบคุณอย่างมากครับ
ครับขอบคุณนะครับ ผมเรียนว่าเพื่อ